นะครับผมสวัสดีครับนะครับผมสวัสดีพี่น้องนะครับสมาชิกนะครับชาวเครื่องเสียงนะครับ พี่น้องที่กำลังติดตามรับชมการรีวิวสินค้าอุปกรณ์เครื่องเสียงกลางแจ้ง มือหนึ่งมือสองนะครับจากทางเพจร้านคมซาวบ้านเครื่องเสียงกลางแจ้ง อำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ช่องทางการสั่งซื้อสินค้าพี่น้องนะครับผมสายตรง add ไลน์เบอร์เดียวนะครับ 063 056 4876 นะครับย้ำ 063 056 4876 นะครับวันนี้นะครับผมวันที่เท่าไหร่ล่ะพี่น้องที่ 31 นะครับผมมกราคม 2568 นะครับค่ำเติบแล้วพี่น้องนะครับวันนี้นะครับมีสินค้ามือสองก็ฟ้าวนะครับพี่น้องครับฟ้าวรีบมาอัปเดตให้กับพี่น้องเราได้รับชมกันนะครับถูกอกถูกใจสั่งจองสั่งซื้อได้เลยนะครับมานะครับตัวนี้นะครับเป็นมือสองเป็นโปรยูโปรโอ้ย <laughs> มันบริถอนว่าหือลินกับพันกัน <laughs> นะครับโปรยูโรเทครุ่น 4800Q พี่น้องครับเป็น Power Amp 4 Channel นะครับจากค่าย Pro Eurotech ค่ายดีค่ายดังนะครับตัวนี้นะครับเป็น Class H นะครับหม้อแปลงเทอร์ลอยนะครับตัวนี้คาปานะครับเดิมๆสวยๆนะครับพี่น้องนี่นะครับคาปาฝั่งแล้ว8ตัวนะครับรวมทั้งหมดเป็น 16 ตัวนะครับแยกซ้ายขวาเลยนะครับกำลังวัตต์ตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ 800 วัตต์ที่ 8 โอห์มนะครับ 1,200 วัตต์อยู่ที่ 4 โอห์มนะครับเพราะฉะนั้นนะครับคำนวณการใช้งานให้ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นขับดอกลำโพง 18 นิ้วนะครับควรใช้วัตต์ที่ไม่เยอะมากนะครับถ้าเป็นหวังผลก็ประมาณ 600 วัตต์ 800 วัตต์ 650 วัตต์อย่างนี้นะครับใช้ได้ละ 2 ดอกนะครับพอเล่นได้นะครับได้น้ำเสียงที่ถือว่าน่าพอใจเลยทีเดียวนะครับแต่ถ้าเป็นรุ่นแม่เหล็ก 2 ก้อน 1,200 วัตต์ 1,500 วัตต์นะครับข้างละ 2 มาอิ่มนะครับสำหรับตัวนี้นะครับแจ้งท่านสมาชิกก่อนนะครับผม 12 นิ้วกลางแหลม 15 นิ้วกลางแหลมข้างละ2ถึง4ดอกนะครับเล่นได้นะครับตัวนี้นะครับปกติราคาตัวนี้มือ 2 จะอยู่ที่หมื่นต้นๆนะครับ 10,500 ถึง 11,000 นะครับแล้วแต่สภาพความสวยนะครับแล้วแต่ องค์ประกอบต่างๆนะครับแต่วันนี้นะครับสองท่านนี้มีตำหนินะครับเราจึงขายในราคาท่านละ 8,390 บาทนะครับผมท่านละ 8,390 บาทเท่านั้นนะครับใช้งานปกตินะครับผมทั้ง 2 แท่นเลยนะครับพัดลมหมุนปกติทุกอย่างนะครับเครื่องไม่มีจีไม่มีฮัมนะครับเช็คเรียบร้อยแล้วนะครับตำหนิตรงไหนมาดูพี่น้องนะครับนี่ นะครับ ตำหนิจะเป็นในส่วนของขั้วลำโพงดำแดงนะครับนี่ขั้วลำโพงดำแดงนะครับด้านบนนะครับตัวบนเลยจะหักไป1อันนะครับตัวล่างจะหักไปทั้งหมด3อันนะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ เราสามารถใช้แจ็ค Speakon แบบนี้ก็ได้นะครับแจ็ค Speakon ก็คือนะครับใช้ได้หมดเลยนะครับแน่นๆเลยแจ็ค Speakon นะครับดำแดงก็ไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับผมหรือว่าใครจะใช้เป็นบางตัวก็ได้พี่น้องครับไม่มีปัญหานะครับอ่ะนะครับราคานะครับ 8,390 บาทนะครับท่านไหนสนใจก็ add ไลน์สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะครับผมหรือว่าใจร้อนโทรสายตรงเลยก็เบอร์เดียวนั่นแหละพี่น้อง 063 056 4876 นะครับผมฝากทุกๆช่องทาง TikTok บ้าง เพจนะครับพิมพ์เป็นภาษาไทยเลยร้านคมซาวบ้านเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับฝากไปเข้าไปกดแชร์ไปกดไลค์หน่อยด้วยพี่น้องเด้อนะครับแล้วก็ Facebook ก็นานๆลงเกี่ยวกับเครื่องเสียงทีหนึ่งนะครับผมคมซาวซื้อขายเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับคลิปนี้นะครับก็ฝากไว้นะครับเพียงเท่านี้นะครับใครสนใจท่านนี้ก็สอบถามกันได้เลยนะครับใครมีอุปกรณ์เครื่องเสียงนะครับที่อยากจะนำมาแลกเปลี่ยนตี turn นะครับลองส่งรูปภาพส่งรายละเอียดมาทางไลน์ได้นะครับตัวไหนพอ turn ได้เราก็จะ turn ให้นะครับผมคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ